สวัสดีครับผมพี่เมอร์นะคะวันนี้พ่อพ่อจะพา
ไป
ผมมาเล่นนี่เอาระดับหนึ่งหอสองสามสี่เลย
ไปเอา นับแล้วไปเลย
โอ้ วันนี้นะก็อ่าวันนี้อากาศโคตรร้อนเลย ซัมเมอร์กับ ชิต้าขอเล่นน้ำสัก สักหน่อยก่อนเนาะให้มันชื่นใจก่อนค่อยไปเลี้ยงลูก ไม่ไหวไม่ไหว มันร้อนเกินใช่ไหมชิต้า ยิ่งตัวดำๆอยู่ ตัวดำยังจะมาร้อนอีกเนาะใช่ไหมเมื่อ ไม่ไหวแล้ว
เอาบอลมาเอาบอลมา
พี่เมอร์บ่ไหว ห่อนบ่ไหว พามาเล่นคำคำ
เอามานี่ ทำไมถึง เออ
โอ้
มา
<laughs>
เอา
อ้าวพอจะเตะได้ปะเนี่ย
หนึ่งสอง
เอา
ไอ้เหี้ย
<laughs> พึ่งหูเมีย
เดี๋ยวมา ไปเราไปใกล้ๆเราไปใกล้ๆนะ เอา
ตรงไหนใกล้คะเนี่ย <laughs> โอ้ย เลยเนี่ยมันชื่นใจเด้อ <laughs> เล่นเสร็จแล้วก็ค่อย ไปเบิ้งลูกต่อกินข้าวเสร็จกับเบิ้งลูก
เอามาเออ
นาทีนี้พ่อพ่อกับแม่ขอขอเล่นก่อนแล้วกันนะลูกๆ
นั่งลง หนึ่ง สอง เออ slow motion
<laughs> นะ นักดากแล้ว ขามันอ่อนแรงแล้ววะขาหลังเนี่ยนะ <laughs> ขาหน้ากับขาหลังบ่สมบ่สมาไอเอียก่อสามัคคีกันแล้ว <laughs> ขาหน้าอยากโดดขาหลังบ่บ่พร้อม
โอเคไป หนึ่ง สอง ไปเอา
<laughs> โอ้ ไปไกลหน่อยนะครับ อ่าลูกปลอบใจครับโอ้เอาฉีกออกแล้ว บ่อนี้นะคะก็ จะเอาปลาตอนสิ้นเดือนนี้ไม่รู้เด็กๆจะไปเล่นน้ำที่ไหนต่อนะคะ <laughs> สงสัยจะได้ไปบ่อนู้นหรือเปล่านะ
รามนี่มา
บ่อนี้เดี๋ยวก็สูบออกแล้ว
มาเร็ว
เด็กๆไม่มีที่เล่นน้ำแน่เลย
จะมาเมื่อ
สิ้นเดือนนี้รู้กัน เอาไปอย่างล่ะลูกตรงนั้นนะ
เอามาเอามาบอลมา เร็ว
<laughs> เรื่องเศร้าเรื่องเศร้าพี่เมื่อกับพี่ชีจะไม่มี
มาเร็วเอาบอลมา
บ่อน้ำให้กระโดดแล้ว ไม่มีบ่อน้ำให้เล่นแล้ว
มา
บัดนี้บัดนี้บ่ได้โดดน้ำแล้ว
เอามาดีๆเอามาดีๆ เอามาเอาขึ้นมา
เดือนเมษาเดือนฮ้อนอีกตั้งหากบ่ได้มีน้ำเล่นนะ
ขึ้นมาเอาบอลมา
ฮึบ บ่มีน้ำเล่น
เอา
<laughs> งอนพ่องอนพ่อ
พักก่อนพักก่อน
พี่ชี้จ๋ามาพี่ดาลูก
เอาบอลมาใครจะเล่นเอาบอลมา
ขอขอหายเหนื่อยก่อนไม่เห็นลูกบอลเลยโอ้ย มือตาบ่ดีแล้วมือนะ เมื่อยขอพักกัน สักครึ่งยกครับ <laughs> ขอพักสักครึ่งยกนะคะพ่อ <laughs> เออเต้นระบำถาว ตึงตึง <laughs> ฮึบ เอาพ่อสิเอาให้เหงาอ่ะเอาพ่อสิเอาให้เหงาอ่ะ
เอาลง หนึ่งสอง
<laughs> ตุ๋ม มาพี่ตาพี่ตามาแล้วจะได้เล่นแล้ว บ่เอาแล้วเมื่อยแล้วอาจารย์นั้น
ไปงั้นไปเดินเล่นไฟเมื่อไหม นี่ไหม ไปเดินเล่นไป
อืมพอพาไปเล่นไปณช่วงที่พ่อพาเด็กๆนะคะอ่าพ่อซัมเมอร์กับแม่ชีต้าไปเล่นเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปส่องดูความน่ารักของเด็กน้อยทั้งหกหนอนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาอยู่บ้านของเด็กน้อยหกหนอเรียบร้อยแล้วค่ะ มอมแมมกันมากนะคะ แม่ชีต้าจะชอบ พาลูกนะคะ ออกไปเลี้ยงด้านนอกไม่ใช่นะ ตรงนี้นะคะ <laughs> ออกมาเลี้ยง คาบออกไปเลี้ยงนะคะ จมูกก็เลยขาวอย่างนี้ จมูกเลยขาวอย่างนี้แล้วส่วนใหญ่นะคะก็จะเอาไปแต่งแต่ผู้สาวซ้ำน้อยทั้งนั้นเลยโอ้ยโอ้ยลูกข่อย ลูกข่อยมิตรดินโหลดโอ้ยตายตายแม่งเลี้ยงจังไหนวะ เฮ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สู่มาเดี๋ยวย้ายตี ตีแม่ชุกันนะเปียๆเลยเนาะ ตีสิเปียเปียโอเคไหม โอ้ทำ ทำหลานสาวคุณยายขี้หลายจังเลย หน้าก็หม่นหม่นอกโลกเนี่ย อืม อืมมีแต่ดินเลยเนาะ ทำบาปหนูแท้อีแม่นี่นะ อีแม่ชีเนี่ย เดี๋ยวคุณยายตีให้คุณยายตีเปี้ยๆเลยมาทำหลานสาวคนสวยของคุณยายได้ไงเนี่ย หาพัดลมละลูกอืม คานมาหากันนะคะ คานมาหากันสามพี่น้อง อืม กระตุปุตะปิ อันนี้กระตุปุตะปิอ่ากำลังนอนอาปากซูอยู่ นอนอาปากชูอยู่เนี่ย โอ้ยทำไมมา ตีนเหมือนคุณพ่อจังเลยเนี่ยตีนใหญ่ๆเหมือนคุณพ่อหมดเลยเนี่ย แต่ดูยังไม่นี่หรอกเดี๋ยว อีกสักหน่อยก่อนนะลูกเนาะค่อยมาดู ตีนก็ใหญ่อ้าวหนูช่วยไหมคะคุณยายหนูช่วยไหมคะ เฮ้เฮ้ เฮ้คุณยายหนูช่วยไหมคะ เนี่ยแอปเปิลเนี่ยนะโอ้พุงย้อยเอ้ยเจ้าพุงย้อย <laughs> อันนี้เฮ็ดเอ็ดเปียดอยู่ <laughs> พุง อ่ะเรามาดู หนุ่มกันบ้างนะคะนี่ หนุ่มหล่อ นอนลิ้นห้อยอยู่นะคะอืมโอ้ยฝันว่าอีหยังเนาะลูกเอ้ย โอ้ยฝันว่าอะไรเนาะ โอ้ยหนุ่มโอ้ยโอ้ยหนุ่มน้อยของคุณยาย ตึงจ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 ึงโอ้ย โอ้ยคุณยายกวนนิดเดียวเองอะ กวนนิดหน่อยเองครับโอ้ยขอกวนหน่อยสิ อ้าววันนี้คุณยายไม่อยู่เลยนะ คุณยายเพิ่งกลับมาเนี่ย ไปทำธุระเพิ่งมาเนี่ย โอ้ คิดถึงเด็กน้อยจังเลย เอาดูเท้าใหญ่ๆของเธอสิคะ เท้าใหญ่ๆของเธอสิคะนั่นแม่มึงไปเฮ็ดอีหยังอยู่ตีนบาดอีกได้อปะนี่ อ้ายแม่สูนี่บ่คืออีหลีเด้อแม่สูนี่ เดี๋ยวคุณยายจะตีแล้วเนี่ย นี่หลานสาวนะคะ หลานสาวผู้แอบแบล หลานสาวผู้แอบแบลของคุณยายอย่างนั้นน้อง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 นี่ และนี่ก็คือหนุ่มหล่ออีกโอ้ เอ้ยซื้อรอไปได้เลย นะ มาแล้ว มาแล้ว รถดุดอ้าว อ้าวได้ยินคำว่าหล่อไม่ได้เลยนะ เนี่ย ได้ยินคำว่าหล่อไม่ได้เลย
อืมก้อย
นี่ฮะ
ตุ๊กแกตัวบักใหญ่เลยว่ะ
โอ้มันเสียงอยู่แถวนี้แหละตุ๊กแกนะ
นี่มันเข้ามุดเข้าพง
<laughs> เออ
มามุดเข้า
บอกแต่มันประมาณนี้ก็เอาแล้วล่ะ แต่มันมีโอกาสด้วยดอก แต่มาดูสาวสวยนะคะ
มันมีโพรงข้างในซ้อนข้างในอีก
เจมเจมเจมตัวนี้เหมือนพ่อมากเลยนะคะ แต่สีอ่ะจะสว่างเหมือนแม่
ตัวใหญ่อยู่ด้วยเมื่อกี้
เออว่ามันตะบอมันเข่ามากะเอาแล้วล่ะบ่เข่ามากะเสร็จชิตากับซัมเมอร์ละ และนี่นะคะก็ฝากพี่ๆทุกคนเอ็นดูเด็กน้อยทั้งหกหนอนแล้วก็ พ่อชิต้าอ่าพ่อพ่อซัมเมอร์กับแม่ชิต้าด้วยนะคะ ไงก็ฝากรับชมคลิปเด็กๆด้วยนะคะตอนนี้ตั้งไข่ยังไม่ได้เลยหัวดอกแดกดอกแดกอยู่เลย ฝากด้วยนะคะเดี๋ยวถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวคุณยายลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้หลุดดุดย้าย โอ้หลุดดุดย้ายเนี่ย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายครับ